รางวัลให้นะคะ พร้อมและส่งสัญญาณนะคะ พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเด็กหญิงอัจฉราภรณ์หอมทองจากเทศบาล2วัดศรีบุรีรัตนารามค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเป็นพระสงฆ์นิกร ใต้ร่มพระบารมี ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทร รามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ์ ซึ่งเป็นพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10แห่งราชวงศ์จักรี พวกเรามีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข ตั้งแต่ รุ่นปู่ย่าตายายเพราะมีพระมหากษัตริย์ปกครอง ให้อยู่ร่วมเย็นเป็นสุขเสมอมา แต่บัดนี้ โลกของเรา พบกับมหันตภัยร้ายแรงจากโรคโควิด -19 ซึ่งมาจาก เชื้อไวรัสโคโรนา และเชื้อร้ายตัวเนี้ย มันได้ฆ่าชีวิตคนตั้งเกือบ1 ล้านคนแล้ว คนบนโลกใบนี้ รวมทั้งตัวหนู อยู่แบบ New Normal เพื่อป้องกันตัวเอง ให้ปลอดภัยจากโรคร้าย ที่โรงเรียนของหนู คุณครูแหม่มดูแลหนู ให้ปลอดภัยตลอดเวลาเลยค่ะ พี่โอ สวมหน้ากากหรือยังจ๊ะ นี่ไงคะครู สวมแบบนี้ค่ะ ระยะห่างหรือยังจ๊ะ ห่างกันสัก1 เมตร2 เมตรค่ะคุณครู อยู่ห่างกันไว้ ใส่แมสกัน หมั่นล้างมือ ซื้อหลักสะอาดปราศจากโควิด จำเอาไว้ให้ดี จำเอาไว้ให้ดีเพื่อป้องกันโควิด พี่โท ล้างมือหรือยังจ๊ะ ล้างแล้วค่ะ นี่ไงคะเจลแอลกอฮอล์ แล้วหนูยังมี เจลหลอกพกติดตัวตลอดเวลาเลยค่ะ แล้วหนูยังล้างมือ 7 ขั้นตอนที่สะอาดสะอาดด้วยค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ใช้สบู่ หรือสบู่เหลวเทใส่หน้ามือค่ะ แล้วก็ถูถูมือเป็นขั้นตอนที่1ค่ะ ขั้นตอนที่2ถูหลังมือค่ะ ขั้นตอนที่3ถูซอกนิ้วมือค่ะ ขั้นตอนที่4ถูกำปั้นปึ๊บปึ๊บแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนที่5ถูนิ้วหัวแม่มือ และนิ้วครบทุกนิ้วค่ะ ขั้นตอนที่6ถู เอาเล็บมาฟอกที่ฝ่ามือค่ะ จุ๊บจุ๊บแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย ฟอกข้อมือค่ะ เพียงเท่านี้แล้วก็ปลอดภัยจากโรคโควิด-19 ตั้ง 80-90% แล้วค่ะ อ๋อ แต่อย่าลืม อย่าออกไปข้างนอกที่มีคนเยอะๆนะคะ เพราะเดี๋ยวจะไปติดเชื้อโรคจากคนรอบข้างค่ะ ที่สำคัญนะคะ เราต้องออกกำลังกายแข็งแรงอยู่เสมอค่ะ Let's go า
โควิด อยากไปกักตัวยังก็ได้ยังมีบอ น้องมักน้องมักอายแท้นอ อยากสิอยู่ใกล้อยากสิอยู่ใกล้แต่อายคนหล่อบ่มีบ่นอ โอกาสสิอยู่ในใจ
โรคโควิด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 ฟังแล้วบิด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 ก็ย้อนว่าโรคโควิดสลิปปิ้งบินอยู่บ้านเป็นทิศโทรคืนงานลุบลับลุบลับเปิ้นโทรมาว่าไม่ให้จับ แคนเซิลทั้งเดือนก็ลายรับ ฉันก็เลยต้องมาเป็นโรคตามติดก็พอจะรู้นะว่ามันคืออะไร ก็แค่อยากถามนะว่าต้องทำยังไง ฟังก็พังสิฟังดิงานไม่มีก็ฟังดิสร้อยคอนาฬิกาก็เอาจำนำไปเงินที่หาได้มาก็พอประทัง แต่เกือบว่าเหลือแล้วเขาต้องทำยังไง ลุงก็ลงมามองดิลุงก็ลงมามองสิอยากให้คนไทยมีชีวิตที่สุขสบายโรคโควิดวิดวิด
สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง อย่าแพ้อะไรง่ายๆไปสักก่อน อย่าให้ใครมองว่าเราไม่เอาไหน อยากให้เขายอมรับ อยากให้เขาสนใจ พิสูจน์ด้วยตัวก็พอ เริ่มยืนจุดนั้นก้าวเข้าไปอย่าหวั่นไหว สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง ไม่มีอะไรที่จะไกลเกินฝัน สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง ไม่มีอะไรที่จะไกลเกินฝัน สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะครับผมนะฮะเอาอุปกรณ์เก็บได้เลย
ค่ะ
อุปกรณ์เก็บก่อนนะครับสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเอาไมค์น้องอยู่ไหน
ไม่โดนยึดเลย
<laughs> โอเคนะฮะชื่อน้องอะไรเอ่ยหนูชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงอัจฉราภรณ์หอมทองค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้องอะไรคะลูก
ชื่อเล่นค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้องไอด้าค่ะ
น้องไอด้า
น้องไอด้า
วันนี้ใครมาเชียร์ไอด้าบ้าง
คุณแม่ค่ะ
ไหนคุณแม่
อยู่ด้านหน้า
นี่
อ๋
คุณแม่
ค่ะ
ครับผม
อคุณแม่มาเชียร์แล้วมีใครอีก
คุณพ่อค่ะ
คุณพ่อคนไหนคุณพ่อโบกมือ
คุณพ่อ
หน้า
คุณพ่อ
ค่ะ
ครับผม
มีคุณพ่อกี่คนคะลูก
อ้าว
คนเดียวค่ะ
อ๋อมาคนเดียว
ต้องมีคนเดียวสิพี่
อ๋อมาคนเดียว หยอกเล่นหยอกเล่นนะคะ
เดี๋ยว
น้องไอด้า
ถ้าถามคุณแม่มีกี่คนแล้วบอกสอง
ไม่ดีไม่ดี
ถ้าบอกสองคนจะยุ่งเลยนะ
พ่อแย่เลย น้องไอด้าน้องไอด้าซ้อมนานไหมคะ
นานแล้วค่ะ
นานแล้วน้องไอด้าแข็งแรงมาก
กี่เดือนแล้วลูกกี่เดือนแล้ว
2 วันค่ะ
เลย นานแล้ว
ซ้อมนาน
นานแล้วค่ะ2 วัน
2 วัน
แข็งแรงมากมองจากข้างล่างมาน้องมีกล้ามด้วย
คุณครู อะไรสอน
คุณครูแหม่มรัตนาวดีคำแพงค่ะ
อ๋อ คุณแหม่ม
คุณแม่คุณแม่
คุณแหม่มที่เขาบอกดุใช่ไหม
ดุไหม
ไม่ใช่ค่ะ
คุณแม่ดุไหม ดุไหมคะ
ไม่ดุค่ะ
ใจดี
ไม่ดุ
ใจดีมากค่ะ
ใจดีมาก
ครูแหม่มกับคุณแม่ใครใจดีกว่ากัน
ครูแหม่มค่ะ
อ้าวคุณแม่ จะเผาบ้านไม่ได้วันนี้
แล้วเมื่อกี้หนูเล่นกีฬาเนี่ยมีกีฬาอะไรบ้างหนูรู้ไหมลูก
มีเหวี่ยง มีงูแล้วก็ หมุนค่ะ แล้วก็
แล้วก็อะไรครับ หมดยัง หมดยัง
เล่นฮูลาฮูปกับลูกบอลค่ะ
อ๋อฮูลาฮูปกับลูกบอล
อ๋อ หนูเล่นฮูลาฮูปด้วย
เก่งมากเลย
แล้วหนูชอบเล่นกีฬาไหมคะ
ชอบค่ะ
ชอบเล่นกีฬาอะไรบอกพี่อาร์ตก่อน
ชอบเล่นกีฬาเตะบอลค่ะ
โอ้ ชอบเตะบอลด้วย
จริงไหม จริงไหมคุณแม่
เฮ้ย
เตะบอลเลยเหรอ
เตะบอลเนี่ยเขาส่วนมากจะเป็นเด็กผู้ชายนะเตะบอลน่ะ
อยากเล่นค่ะ
อ๋อ
เออ
หนูอยากเล่นแล้วหนูเตะกับเพื่อนผู้หญิงหรือว่าเพื่อนผู้ชายคะลูก
เพื่อนผู้หญิงค่ะ
โอ
เหรอ
้
โอ้เก่งไหมคะเก่งไหม
เก่งค่ะ
เก่งด้วยเก่งด้วยแล้วโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร
อยากเป็นหมอค่ะ
อ้าวไม่อยากเป็นนักฟุตบอลเหรอ
อยากเป็นคุณหมอ
ไม่ค่ะ
ไม่ฟุตบอลนี่เขา
เล่นเฉยๆหมอก็เตะได้
ชอบเฉยๆชอบ ใช่
อยากเป็นคุณหมอ วันนี้น้องไอด้าจะได้ที่เท่าไหร่รู้ไหมลูก
ที่หนึ่งค่
จะเอาที่หนึ่งเลยเหรอ
ค่ะ
แต่มีเพื่อนๆที่แข่งเขาก็อยากได้ที่หนึ่งกันนะ
เอางี้ เอางี้ ถ้าได้ที่หนึ่งมันได้เงินรางวัล3,000
อ่ะ
ไอด้าเอาไป1,000พี่อัพ1,000พี่ปา1,000ได้ไหม
ไม่ได้
โอ้
ไม่ได้
ขี้งกอ่ะ ขี้งกอ่ะเอาปรบมือค่ะครับขอบคุณครับผมจ้าสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
อ้าวขอเสียงปรบมือให้น้องไอด้าหน่อยเก่งมาก
ไปทีมต่อไปครับพี่ปา